สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผม ตอนนี้อุ้ย <laughs> ตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี นะครับมา อ่าเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะฮะประมาณสิบกว่าท่านนะครับ มาเยี่ยมมาเยียนนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่ากัปตันเอ้ยไม่ใช่แอดชิต เขาบ้านเขาทำถึงไหนแล้วนะครับผม อืมส่งของผู้ใดเนาะ หึเอ้าอ๋อคนละหลัง ไม่ตกใจหมดเลยนึกว่าหลังไหน โอ้อันนี้หลังชิดอันนี้หลัง โอ้ประตูเขาฮารุฮารามากเลย เขาอยู่ไกลๆจากไหน อ๋อ บ้านพี่หนิงเองนะครับพี่หนิงโอ้ยพี่หนิงผมว่าจะเปิดร้านขายเหล็กอยู่พี่หนิงเร่งทำจัง เฮ้ย
เปิดปีไหน
เปิดปีนี้แหละ
เร็วๆนี้เหรอ
เร็วๆนี้เลย ไม่เกินไม่เกินสองสามเดือนนี่แหละ
ตรงบ้านปะ
เสากำลังลงอยู่
อ๋อ
สั่งเสามาแล้วสิบหกต้น
พอดีตรงนั้น
ว่าจะทำร้านขายเหล็กอยู่นะ อิลี ร้านขายเหล็ก อ่าเขาตุ้มเขามาตุ้มมาโฮมกันในตรงนี้ครับเนี่ย โอ้เขากำลังเลยขึ้นเหล็กกันนะฮึบฮับฮึบฮับเลยนะ เพราะว่าเส้นเส้นนี้เอ่อพี่ซื้อมาเท่าไหร่เส้นละห้าร้อยใช่ปะ
ประมาณนั้น
ผมขายอยู่สามร้อยแปดสิบ ผมขายอยู่สามร้อยแปดสิบไซส์เนี้ย
มันขึ้นแล้ว
เขาคอยสีขีตัวจะบอก
ของขึ้นคู่มือ
คอยสีขีตัวจะบอกคอยคอยมีของ คอยมีของคอยมีของจากโรงงาน เดี๋ยวอ้อมไปดูเดี๋ยวอ้อมไปดู อ๋อพี่ออส อ่าได้หมวกกันทุกคน คืออยู่บ่ คืออยู่บ่ <laughs> อ๋อมันยุดยุดยุดเชื่อมก่อนก็ได้ให้เขาตัดเล็กก่อน อันนี้เป็นบ้านพี่เหน่งนะมาดูอัปเดตนะครับผม โอ้นะฮะ โอ้รู้ป่ะ ครับผมครับผมขอบคุณครับ ครับผม จ้า โอ้ แอซิด
เพราะว่าประตูน้อยอะไร
เทปูนเมื่อไหร่นี่เทปูนเมื่อวาน
ประมาณครับ
โอ้ยรายการแท้เจ้า มันคอยมาคอยขอมานอนน้ำเลยบ่
ฮะ
คอยขอมานอนน้ำเลยบ่
บ่ได้บ่ได้
เอานอนน้ำเลย
ถ้าลูกสาวมาได้อยู่
เฮ้ย ไรไร เฮ้ย นะฮะ โอ้
จังไหนไหนง่ายกว่าเอาเจ้าง่ายได้นี่
ไอเสียนได้ตอนนี้
แต่บนอยู่เลยครับ
หืม
ตามจริงมันนะประตูห้องน้ำต้องอยู่ข้างนอกเพราะติดแอร์นั่นครับแอร์ถ้าอยู่ข้างในกินห้องน้ำมันละเขา
แม่น
เอออาจจะตีไปนี่ก็ได้ คือเปิดออกมาหนึ่งเขาดี
เออ ประตูห้องน้ำประตูกับประตูบ้าน
มันมีคือรีสอร์ทเด้
แม่น
รีสอร์ทจะคนทางใดอย่างทางใดเขาอยู่
เออลือชอดเพิ่นเขาดูเพิ่นเขาดู
แม่น
เขาว่าประตูบ้านอย่าให้ตรงกับประตูห้องน้ำ
นี่เอาไว้นี่อันนี้ก็ประตูนั่น
นี่ประตูบ้านนี่ประตูบ้านประตูหลังบ้านอยู่นี่ห้องน้ำก็อยู่นี่เอออย่าตรงกัน แค่นั้นแหละ เอฟ ซี คอมเมนต์มา
แต่ว่าพูดถึงว่ามันมัน
เอาแนวเก็บเสียงไว้อยู่บ่
ต้องติดแอร์ มีมีมี
มีแนวเก็บเสียงเหรอวะ
มีหน้าติดเก็บเสียงพร้อมอยู่
เออมีแนวเก็บเสียงพร้อมโอ้ยขากไหลเกินเพิ่น
อัดไว้บ่
เอา
อัดป้าไว้มันบ่
เอาอัดเปล่าไว้ นึกว่าเอานึกว่าเอาหมอนปิดหน้า
นึกว่าอัดป้าไว้
ประตูบ่นี่โอ้ โอ้ประตูเพิ่นในการแท้
หน้าต่าง
มาด้าหน้าต่างเออประตูหน้าต่างเออยังพูดบอกบ่จบนี่ประตูหน้าต่าง โอ้เพื่อนเพื่อนคักแหม ไม่นี่ยังแล้วมาติดแล้วน่ะ โอ้ ติดเร็วแท้นี่ อ๋อเอาเพียง
ที่ไปคนเห็นรูปแบบนี่คืออันนี้ช่องว่างอันบ่อย่างเด็ดอย่าถามเลยครับ
อ๋อติดเลย ฮะ อ่า
ปล่อยปล่อยคนถาม
อ๋อปล่อยให้คนถาม
เพราะว่าที่ไปคนถาม
อ๋อติดให้คนถาม ทั้ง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 ไอ้ไอ้โมเดิร์นเนี่ยเรียบร้อยไปดิ เฮ้ยเสียดาย โอ้ โอ้คือบอกเอาเอาสีน้ำตาล โอ้ข้างบนเสีย เดี๋ยวสีแดงเนาะ สีทึกสีแพงเอาแดงไว้ก่อน โอ้ยเสียดาย โอ้ของเยอะนะฮะ อ๋อเอาเอายิบซ้ำนะครับเพราะว่าเขาจะติดเหมือนเหมือนพี่อ๋อนะฮะ เดี๋ยวขย่มก่อนฮะ ไม่อยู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 ่ฝีมือใช้ได้
พี่อ๋อเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นยกเสาขึ้น
จัก
มัน
มันแข็งเฮ้ยแข็งกว่า
อ๋อปูกระเบื้อง
แข็งกว่าเพื่อนพี่อ๋อเด้ แข็งกว่าเพื่อนพี่อ๋อ ฝีมือฝีมือ แข็งกว่าเพื่อนพี่อ๋อพี่อ๋อมันอยากโยบโยบ นี่
ของผมอ่ะ มีแต่เหล็กกองสามสามนิ้วหมดนะครับข้างล่างครับ
ถ้าจะแข่งอีกสอบไปอีก
เออมันแข็งนะประมาณพี่อ๋อเนี่ยโยบโยบโยบพอเทสดูแล้ว เก็บเสียงได้จังหน่อย อืม
สายบุญก็มา
เออ เจ้า กระดาษกระเดิดนะซื้อมายัง ซื้อมา ซื้อมาติดน้ำ อืม วอลเปเปอร์ ยังโอ้ยเจ้าก็ได้
ยังว่าหาทุนอยู่
หาทุนอยู่
คุณโสพลกดให้แล้วสวัสดีครับ
โอ้ย อืม
คุณยูกิฮอกไกโดสวัสดีค่ะคุณลัมมี่สวัสดีครับ
อืมตอนนี้ อ๋อ
พี่ดำดูบ้านชิดครับผม
อ่าตก
คุณ
นะฮะ
คุณนีออนเหรอฮะ
คนละไม้คนละมือนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ อืม เพราะฝีมือเขามีมีแต่ช่างฝีมือนะครับผม ตอนนี้ครับเว้นระยะห่างกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ คักหลาย คักหลายฮะมีแต่แนว เออมีประตูนี่พอเลยเฮ้ย เขาเรียกอะไรอย่างนี่
เรียบร้อย
แอดชิดคือบอกบานกระทุง ผมคือใส่กระจกหลายแท่นี่เพิ่นก็เสียเพิ่นก็เสียเงินหลายตัวนี่มันนี่ โอ้ยมันจะติดมองติดมานี่ หาแต่เห็นครับผมนี่ นี่ประตู น่าจะเป็นบานกระทุงนะ
ยามท่ายนอนท่ายอยู่ที่นอนเลยนะคุณบอก
เมียนนั่ง ยืดเทิงเตียงรถเอาอย่างนี้เลยนะ
ตื่น ตื่นมาแม่นตั้งโนดเลย
ตั้งไลท์โหลดตั้งไลท์นั่นแหละก็ได้เนี่ยนะโครงการมันดีด้วยเนี่ย
ได้ได้มาทีหลัง
เออเพิ่นได้มุมเพิ่นได้มุมดีเพิ่นได้มุมดี นะครับตอนนี้ก็ โอ้ทางโน้น ทางโน้นพี่ทนายนะกำลัง จุ้มกันอยู่นะครับผม จุ้มกันอยู่ว่า อ่า โอ้ ก็ตอนนี้เราก็อย่างเงี้ยอยู่กันแถวนี้นะครับม่อๆแม่ๆไปนะครับผม เพราะว่า ต้องเว้นระยะห่างกันนะครับผมจะใกล้กันก็ไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ความเสี่ยง มันสูงนะครับผม ก็ ถอยๆกันหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็บ้านแอดชิดก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวว่างๆแอดจะมาช่วยนิดนึงนะครับอืมบอกแอดชิดแล้วนะฮะให้ซื้อของมานะฮะ บ้านนี้ บ้านนี้ห้าหมื่นไปแล้วนะครับราคานะไปแล้วนะครับห้าหมื่นเกินแล้วนะครับกำลังหางบประมาณอยู่แอดชิดบอกนะครับ ก็เดี๋ยวคงไม่นานนะฮะก็คงจะ อ่าเรียบร้อยนะครับผม
ห้องน้ำเลยว่าห้องน้ำไอ้
อืมเขา มันแพงที่สังกะสีอะสังกะสีแพงเหล็กก็แพงครับช่วงนี้ ที่เอาเหล็กมาทำทั้งหมดนี้ก็คือเส้นละห้าร้อยนะเนี่ย ไม่ได้ถูกนะเนี่ยนี่เนี่ย สามคูณหนึ่งเนี่ยเส้นละห้าร้อยเลย
สี่สิบคุณนะครับ
ฮะห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
โอ้ยเจ้าบ่ซื้อร้านข่อย ร้านข่อยเสาขึ้นแล้วที่ตั้งเฝ้าตั้งเร็วๆนี่แหละ เขาขาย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 สามสามร้อยแปดสิบ อีหลี
ย่ามไหนเจ้าสิมาอีก
เออเขาจะเขาจะเสียสีตั้งแล้วนี่สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ